สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับป้ารุณจ้า ป้ารุณพาเพลิน มื้อนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ ป้าเห็นดอกไม้บ้านแพรวพราวมันงามเนาะค่ะเนาะ ป้าก็อยากมาปลูกใส่หน้าบ้านเจ้าของค่ะ มาเบิ่งกันค่ะว่าป้าสิปลูกดอกอิหยังแหน่ค่ะ เพราะว่าป้าไปซื้อพันธุ์ดอกไม้มาแล้วเนาะค่ะ จ้า ทางด้านหน้าบ้านป้าเนาะ ที่มีดอกอันนี้ล่ะค่ะ ดอกโมกค่ะ ดอกโมกป้าปลูกเป็นแถวเลยเด้อค่ะ ปลูกเป็นแถวเลยค่ะ เฮ็ดเป็นประมาณนี้ค่ะ ให้มันเป็นกำแพงเนาะ กันฝุ่น อยากให้มันสูงค่ะ อยากให้มันกันแดดค่ะ ทางด้านฝั่งนี้ก็คือกันค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ ก็จะคือกันค่ะ อ้อมไว้ แนมมาจากด้านนี้มันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะ เด้อ ค่ะ จะเป็นแถวคือกันค่ะ ป้าจะจ่งช่องไว้เฉพาะไอ้เวลาเฮาขนข้าวขึ้นมาไว้ในบ้านเนาะค่ะเนาะ ที่จ่งไว้ค่ะ เพราะว่าเที่ยวนี้ป้าเทพื้นหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ เทหน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนแล้วค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ ไอ้ลุงจานเป็นคนเลือกเด้ค่ะ ดอกสีเหลืองนี่ ป้าลืมหดค่ะ ลืมหดไปมื้อหนึ่ง เหี่ยวเลยค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าดอกอิหยังล่ะ ดอกสอยไก่บ่ค่ะ สอยไก่สีเหลืองค่ะ สอยไก่สีเหลืองค่ะ งามบ่ค่ะ ป้าซื้อมาประมาณสี่ต้นค่ะ นั่น ต้นนั้นจะงามกว่าหมู่ค่ะ ต้นนั้นจะงามกว่าหมู่ แล้วก็หมากเนาะค่ะ หมากน้อยค่ะ แล้วก็ป้ากะนี่จ้า ดอกคุณนายตื่นสายค่ะ ป้าจัดเอาใส่กระถางค่ะ ป้าจะจัดเป็นเรียงกันไว้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันอาจสิบ่ทันงามปานใดค่ะ เพราะว่าป้าเพิ่งจะลงใหม่ค่ะ ทางด้านนี้จะคือกันค่ะ เพราะว่าหน้าบ้านป้าจะมีประมาณสามเสาเนาะ ป้าจะเรียงไว้นะคะ เรียงไว้ประมาณนี้ค่ะ สอยไก่ป้าบ่ทันจัดออกมาเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะคือกันค่ะ ป้ายังชำอยู่ ชำให้มันติดอยู่ค่ะ ใส่กระถางเล็กๆน้อยๆค่ะ สิออกสไตล์น่ารักน่ารักเนาะค่ะเนาะ จ้า นี่ป้าเตรียมขุดหลุมไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้ว ป้าก็จะเอาต้นไม้มาลงเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันกะพอดีค่ะ ตะเว็น เพราะว่าตอนนี้ตะเว็นกำลังตกดินเนาะค่ะเนาะ พอดีปลูกดอกไม้บ่เหี่ยวนะคะ มาเบิ่งค่ะ ว่าป้าจะเอาดอกหยังมาลงค่ะ เพื่อความร่มรื่นของหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ แม่นสิอึดน้ำหดปานใดป้าก็สิแบบว่าจั่งใดล่ะ ฝนก็ตกมาอยู่เรื่อยๆ อยู่ ป้าก็สิรองน้ำฝนไว้ค่ะ พอได้หดค่ะ นี่ค่ะ ป้าซื้อมาเต็มรถเข็นเลยค่ะ มาเต็มรถเข็นเลย ประมาณเกือบ 60 ต้นนะคะ แต่นี่มันก็เหี่ยวค่ะแท้ค่ะ พี่น้อง เหี่ยวเบิดละค่ะ ป้าบ่ได้หดน้ำมื้อเช้านี่ค่ะ ไปค่ะ ป้าสิพาไปปลูกดอกดาวเรืองกันค่ะ มันสวยๆ งามๆ เต็มหน้าบ้านไปเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ทางบ้านหมอลำแพรวพราว เพิ่นกะงามเบิดละค่ะ ปลูกงามสวยงามเบิดแล้วค่ะ จ้า เกิดอุบัติเหตุจนได้ค่ะ รถป้ารุณตกร่องปูนค่ะ สะเบิดค่ะ ต้นดอกไม้ มันก็ลงสิล่ะค่ะ มันสิยั่งให้ป้ารุณบ่ล่ะบาดนี้ ค่ะ มันตกอันนี้เนาะค่ะ ป้าดึงบ่ทันค่ะ จ้า มาค่ะ มาปลูกดอกไม้กันค่ะ จ้า ป้ารุณก็ขุดจนเมื่อยแล้วเนาะค่ะ พอดี
สวัสดีค่ะ
สาวจอยชาแนลค่ะ มาปลูกซอย
เห็นป้ารุณเพิ่นค่ะ ก็เลยมาปลูกซอยป้ารุณนะคะ ฝากช่องแหน่เด้อจ้า
เพราะว่าจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ เอฟซี เพราะว่าสาวจอยนี่จะบ่ทันได้ผ่านนำหมู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดมาโดนเติบแล้วคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้มีโอกาสที่จะได้ถ่ายคู่กับน้องนาริตะปานใดนะคะ เพราะว่าส่วนมากเพิ่นจะเฮ็ดเกี่ยวแก่กับแบบว่าเฮ็ดงานบ้านเนาะค่ะเนาะ งานบ้านให้ทางด้านป้าแจ๋ว น้องนาริตะ แล้วก็ทางด้านของแพรวพราวนะคะ เพิ่นก็จั่งใดล่ะ ก็บ่ทันได้ผ่านนำหมู่เนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อจ้า
จ้า ฝากแหน่เด้อค่ะ
ขอให้แบบว่าทีมงานเฮาทุกๆ คนได้ผ่านเข้ารอบแบบว่า ที่จะมีรายได้ สร้างรายได้กันทุกคนน่ะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
ไอ้ขุดอีกอันหนึ่งก็ได้อัน
ผ่านมาจ้ะ ผ่านมา มาแต่หายายตวด
พอดีเพิ่น
ยายตวดโทรไปหา ก็เลย
ยายตวดที่เวลาอยากจะใช้หยังสิเพิ่นก็จะโทรเอิ้นเอาสาวจอยเนาะค่ะ ออกไปเอิ้นไปใช้ หรือว่าเวลาเพิ่นปวดหั้นปวดนี่เพิ่นก็จะเอิ้นสาวจอยไปนวดให้จั่งซี้นะคะ เพราะว่ายายตวดสิบ่กล้าใช้ป้ารุณเนาะค่ะ <laughs> ก็สิเอิ้นลูกหลานแบบว่า สาวจอยนี่ล่ะเป็นหลักๆ ค่ะ ที่จะไปนวดให้ยายตวดเฮาค่ะ ป้าปลูกกะ เสร็จแล้วเด้อค่ะ เบิดละค่ะ อยู่รถเข็นป้ารุณก็เฮ็ดคว่ำเกือบเป็นกกไม้หักเบิดเนาะค่ะเนาะ
ป้ารุณเทหล่นมาแม่มาหอดป้ารุณดำแล้วโหด
จ้า มันก็สิประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะได้หดน้ำหดหยังเก็บไอ้ถุงดำเฮาออกไปเมี้ยนเนาะค่ะเนาะค่ะ เวลาคนผ่านไปผ่านมาภายในปีนี้ก็จะเห็นหน้าบ้านป้ารุณจะมีแต่ดอกไม้ล่ะค่ะ กับหน้าบ้านของหมอลำแพรวพราวนะคะ จ้ะ เพราะว่าบ้านเฮามันก็ติดถนนดำเนาะ ก็อยากให้มันสวยงามค่ะ จะเป็นแถว ป้าจะหาดอกไอ้ จะไปเอาพันธุ์ดอกไอ้อันคุณนายตื่นสายมาเหน็บอยู่ค่ะ ตามโคนต้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ทางด้านหน้าบ้านเรือนไทยเพิ่นค่ะ เพิ่นก็คือกันล่ะค่ะ เพิ่นปลูกคือกันค่ะ ทางใหญ่ลำเพิ่นก็ปลูกดอกไม้สวยงามคือกันนะคะ เพราะว่าอยากจะเฮ็ดให้มันรับกันเนาะค่ะเนาะ กับหน้าบ้านเพิ่น เพราะว่าหน้าบ้านเพิ่นมันงามแล้วค่ะ งามแล้ว มีต้นดอกไม้ดอกหลายๆ แล้วค่ะ แล้วป้าก็เลยมาปลูกเชื่อมต่อกันเลยค่ะ ให้มันสวยงาม คนแนมมาก็สิได้สวยงามเนาะค่ะ จ้า ก็สิประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ก็น่าจะเห็นดอกนะคะเนี่ย เพราะว่าป้าซื้อต้นพันธุ์มาแบบเกือบเพียงแอวนะคะ ประมาณ 60 เซนมีค่ะ ถืกค่ะ แถวบ้านเฮาพันธุ์ต้นไม้ถืก เบี้ยละ 3 บาทหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ต้นประมาณนี้เลยค่ะ เอามาก็คือพร้อมงามเลยนะค่ะนี่ ต้นละ 3 บาทค่ะ 3 บาท บางร้านก็ 4 บาท บางร้านก็ 3 บาทเนาะค่ะเนาะ เฮาก็แบบว่ามีแหล่งเพาะชำต้นไม้นะคะ เฮาก็เลยพลอยได้ถืกไปเลยค่ะ เกือบส่ำกันล่ะค่ะกับต้นโมกของป้ารุณ <laughs> แต่ว่าเบิ่งๆ แล้วป้าก็น่าจะหามาเพิ่มอีกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเบิ่ง หรือ FC ท่านใดว่าจั่งใดแนะนำป้ารุณแหน่เด้อจ้า หรือว่ามันห่างไปจ้า ที่ปลูกแล้วมันจะเป็นแถวขนาดนี้ FC ท่านใดเห็นว่าป้าเป็นตาปลูกเพิ่มบ่หรือจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกป้าแหน่เด้อจ้า นั่นนะคะ รถก็แล่นนำทางหลายหลายค่ะ เพราะว่าทางเส้นนี้แบบว่ารถแล่นหลายอีหลีค่ะ มันก็อาจสิบ่ทันงามปานใดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันบ่ทันมีดอกอิหยังที่มีสีสันหลายค่ะ ทางด้านนี้ก็เพิ่งจะได้ห้าต้นเองค่ะ หรือว่า มีคำแนะนำบอกป้ารุณกับคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้า เพราะว่าฝั่งนี้มันก็จะติด มันยังติดต้นไอ้อันมะระขี้นกป้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวป้าจะได้เอาออกอยู่ค่ะ เพราะว่าต้นกล้าต้นเบี้ยมันขึ้นมาอีกฝั่งนี่หลายหลายค่ะ ที่เห็นแสงมาบๆนี่บ่แม่นหยังนะคะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเพิ่นเฮ็ดโรงสีเกี่ยวแก่กับโรงสีคือกันกับบ้านพ่อการเฮาเลยค่ะ ก็จะมีเสียงดังแหน่นิดหน่อยเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮาก็การทำมาหากินของเพิ่นก็คือ อีกรูปแบบหนึ่งน่ะค่ะ เฮาก็บ่ถือสากันเนาะค่ะเนาะ นี่จ้า ฝั่งนี้ค่ะ ป้ายังบ่ทันปลูก จักสิเอาดอกอิหยังมาใส่ดีค่ะ มันยังเป็นหม่องว่างอยู่ค่ะ ทางด้านนอกนี่ก็จะเป็นต้นผักหอมหลายกว่าค่ะ ต้นหอมจ้ะ แต่ว่าทางด้านในนี่ก็จะว่างแฮงเลยค่ะ จะว่างหลายอยู่ จะว่างหลายค่ะ นี่ค่ะ ทางในนี่ควรสิเอาดอกหยังมาปลูก จั่งใดเอฟซีก็แนะนำป้ามาแหน่เด้อจ้า เลยนะคะ ค่ะ เฮาควรสิเอาดอกหยังมาใส่ดีค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะ ทางด้านนี้ป้าจะปลูก คันตะปลูกแต่ด้านใน ด้านนอกเนาะค่ะเนาะ ยังด้านในค่ะ จะยังว่างๆหลายค่ะ เพราะว่าที่ตอกฮาวไว้บ่แม่นหยังค่ะ มื้อนั้นฝนตกแฮง กกโมกป้ารุณล้มระนาดกันเลยค่ะ มันก็เลยบ่สวยงาม ป้าก็เลยจัดผูกราวใส่เลยค่ะ แบบเดียวกันเลยค่ะ กับอยู่หน้าบ้านแพรวพราวเลยค่ะ เพราะว่าอยู่หน้าบ้านแพรวพราวมันก็จะล้มไปแน่ละเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องยึดไม้ไว้นะคะ ค่ะ ทางด้านนี้ล่ะค่ะ ยังว่างๆอยู่เนาะ แต่ว่าป้าก็บ่อยากได้ต้นไม้ที่อิหยังที่แบบว่ามันสูงเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเบิ่งแบบว่าให้หน้าบ้านป้ารุณรกนะคะ แต่ว่านี่ค่ะ ป้าก็ได้เอาต้นอันนี้มาสี่ต้นคือกันค่ะ แต่ว่าคันที่ป้าสิปลูกต้นไม้แบบว่าต้นเตี้ยหลาย เฮือนป้ารุณกะไก่กะหลายค่ะ เพราะว่าก็บ่อยากล้อมคือกันเนาะค่ะเนาะ ไก่กะหลายมันกะจะมาคุ้ยมาเคลียเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ จั่งใดกะคอมเมนต์มาบอกป้ารุณแหน่เด้อจ้า นี่จ้า พี่น้อง หลังจากที่ป้ารุณปลูกแล้วเนาะค่ะเนาะ เหี่ยวเหี่ยวค่ะ ขนาดยามมื้อเช้า ช่วงเช้าเด้อนี่ค่ะ จ้า จักจะคืนบ่คืนล่ะค่ะ แบบนี้ ผ่านมาได้สองมื้อ สองมื้อ สามมื้อแล้วก็ยังเหี่ยวคือเก่าอยู่ค่ะ สงสัยจะบ่รอดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ ป้าก็หดว่าซั่นเด้ค่ะนี่ นี่ค่ะ เหี่ยวเบิดทุกต้นเลยค่ะ ดอกไม้เหี่ยวค่ะ สงสัยจะได้รื้อออกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ป้าได้พันธุ์มา คิดว่ามันพันธุ์ต้นที่มันสูงแล้วมันจะงามโลด มันบ่แม่นค่ะพี่น้อง เอามาปลูกแล้ว หดน้ำปานใดก็ยังเหี่ยวคือเก่าค่ะ มันบ่แม่นค่ะ ป้าสิได้ไปซื้อพันธุ์ใหม่มาปลูกค่ะ สิได้เอาต้นขนาดน้อยเนาะค่ะเนาะ บาดนี้รอว่าฝนสิตกมาใส่ก็บ่ตกนะค่ะ นี่เหี่ยวคักค่ะ สงสัยหน้าบ้านป้ารุณสิบ่มักดอกดาวเรืองละมั้งค่ะนี่ เหี่ยวค่ะ นี่ ทีแรกป้าเฮ็ดเป็นแถวไว้ว่าสิมันขึ้นงามๆหนาๆว่าซั่นค่ะ บ่แม่น นี่จ้า ดอกอันนี้ป้าเอามาลง กระดุมทองจ้า แต่ว่าก็คือกันล่ะค่ะ ตอนอยู่นำเพิ่นก็งามอยู่เด้อค่ะ แต่ถ้ามาอยู่นำอันหน้าบ้านป้ารุณมันคือเหี่ยวลงแนวนี้ค่ะ แต่ว่าดอกอันนี้ก็งามอยู่ค่ะ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์มันก็หล่นหลายอยู่เด้อค่ะ เม็ดพันธุ์มันก็ออกเม็ดอยู่ ค่ะ ยามยายไปวัดเนาะ ยายก็สิมาเด็ดเอาอยู่ต้นนี้ล่ะค่ะ ดอกงามอยู่ เพราะว่าต้นนี้ป้ามีไว้แต่โดนเติบแล้วค่ะเนี่ย ป้าก็แนมหาไอ้นี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะนี่ สงสัยแมงบ้งเพิ่นสิมากัดกินยอดมันเนาะค่ะเนาะ ป้าสิหาเบิ่งโตมันก่อนค่ะ